ตั้งเสร็จแล้วครับ ใส่ไป5หลัง มันเป็นร้องกิ่วเข้าไปครับ เดินเข้าไปไม่ได้เลยตัวเมียแขวกอยู่ตรงนั้น ลูกตอนปัก นี่ครับ สิงเลย ชุดนี้มี11หลัง ใส่ไป5หลัง6หลังเนี่ย ไม่ทันครับ ตัวเมียมันแขวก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  แขวกดังมากตัวเนี้ย โอกาสติดสูงมากๆครับ แต่ขายมันน้อย โอเคครับนำมาต่อให้ใหม่ครับ ตัวผู้ไม่รู้ว่ามันอยู่ฝั่งนี้หรือว่าฝั่งห้วยฝั่งนู้นกันแน่ มันละละกันใกล้ๆกันครับตัวผู้กัน แล้วตัวเมียมันแขวก แต่ผมคิดว่าตัวเมียวิ่งเข้าก่อน เพราะใกล้กันมากครับ มันเป็นหัวมุมพอดี โอเคครับ มาต่อครับ นี่ครับ ขาดมา นกต่ออยู่นี่ครับ เนี่ย นกป่ามันอยู่ข้างในเนี่ย แล้วมันก็หายไปเลยครับ ไม่น่าติดไวขนาดนี้หรือยังไงก็ไม่รู้ ผมยังไม่ได้ยินเสียงดิ้นเลยนะ หายไปเลย ถ้าไม่งั้นนกป่ามันรู้ สิ่งครับ รู้ขาย อยากเดินไปดูเหมือนกัน แดดมันร้อนครับ ติดแป๊บเดียวตายแน่ ใจอยากเดินไปดูมากครับ ไม่รู้ติดหรือเปล่า สงสารนกครับกลัวมันตาย อีกใจหนึ่งก็ กลัวมันยังไม่เข้า กลัวยังไม่ติดมันเข้าแล้วล่ะครับแต่ว่ามัน ขายมันน้อยอะ น้อยมาก รอฟังสัก5 นาทีครับ โอเคครับนำมาต่อให้ครับ นี่ครับ ผมตั้งไว้ป่ามันใช่ไหมครับ ที่เดินมาเก็บตัวเมียมันบินออกไปตัวเมียมันก็ร้องพยายามเข้าอยู่ข้างหลังนี่ผมนี่แหละ ตั้งไว้ข้างบน นี่ครับตัวเมียร้อง เมียร้องฝั่งนู้น นกมันอยู่ข้างล่างป่าเนี่ยครับ งงกันไม่เคยเจอ เนี่ยมันหากินอยู่ ในอันเนี้ย ผมเดินมาไล่ครับ มันบินข้ามห้วยไปฝั่งนู้นแล้ว มันขันท้ายอยู่พยายามจะเข้ามาครับ พยายามจะมาหานกต่อ ห้วยลึกมากครับ เนี่ยที่หากินของเขา เนี่ยอยู่ข้างล่างเลยรอยเขี้ยเต็มเลยครับเนี่ยในพุ่มเนี่ย น่าจะ วางไข่ครับ ผมจะไม่ตามครับตัวนี้คู่นี้ เพราะว่ารอยเขี้ยในพุ่มนี้เต็มเลย นกมันไม่ได้ขึ้นมาข้างบนนะครับ นกมันอยู่ข้างล่างครับ มันเข้ากันอยู่ใต้ตุ้มครับ4 รอบ 5 รอบ ขู่กันเคี้ยวเข้าเคี้ยวเข้าแล้วปักคอปักคอผมก็เอ๊ะทำไมนกมันขึ้น นกแปลงอยู่ข้างล่าง ก็งงเหมือนกัน จริงมันน่าจะขึ้นแต่ว่าพื้นป่ามันโล่งเลยครับ เนี่ยมันเข้าไปใต้ตุ้มผมตั้งนกต่อไปตรงนู้นใช่ไหมครับ แล้วก็มันก็ลงไปข้างล่างแบบอย่างเงี้ยพื้นอย่างเงี้ย ไม่เข้า ไม่ขึ้นมาตรงข่ายครับ อยู่ใต้ตุ้มเลย นี่ครับ พยายาม เดินหาคนละฝั่งครับ ผมเข้ามาไล่เลยครับ ผมเห็นตัวเมียมันร้อง ร้องดีจังเนี่ยตัวเมีย น่าจะ วางไข่ครับน่าจะวางไข่แล้วล่ะ ก็เลย ไม่เอาละ ปล่อยให้ขยายพันธุ์ครับนกเข้าคู่กันละ โอเคครับ เหนื่อยครับวันนี้ พรุ่งนี้เหนื่อยมาก เดินไปเดินมาอยู่นะ ตัวเมียอยู่ฝั่งเนี้ย บินหนีผม จะเที่ยงแล้ว ไม่ไหว ดูแดดครับ ชิงทั้งวันครับนกตัวนี้ นี่ผมดักล่องนี่ 4-5 หลัง แล้วก็ ห้อยไว้ตรงนี้ครับ แต่นกอ่ะมันเข้าอยู่ฝั่งนี้มันอยู่ข้างล่างครับ มันเป็นห้วยลงไป อยู่ใต้ตุ้มเลยครับ ไม่เดินไม่ได้ออกมาอย่างนี้มันโล่งเลยครับมันร้อนแดดมันร้อน ขันท้ากันนกต่อเขาจมคงปุ้มปุ้มปุ้ม มันใกล้จัดครับ มันจะตีกัน โอเคครับ บ้านครับไม่ไหวแล้วจะเป็นลมครับ ไป